นโยบายเศรษฐกิจระหว่างประเทศเชิงรุกครับเพราะวันนี้ทุกปัญหาของเราและโครงสร้างเศรษฐกิจไทยเนี่ยผูกพันกับเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจระหว่างประเทศและมีปัญหาภูมิรัฐศาสตร์ที่ตึงเครียดดังนั้นเนี่ยเราจะมีการทำเรื่องของการทูตเชิงรุกนะครับปรับระบบเรื่องการส่งเสริมการลงทุนที่มีทูตไปชักชวนการลงทุนจากต่างประเทศเข้ามาจัดระบบราชการภายในเนี่ยให้สามารถเจรจาการค้าระหว่างประเทศได้อย่างมีประสิทธิภาพและให้มั่นใจครับว่าการลงทุนหรือการค้านั้นเนี่ยเป็นประโยชน์สูงสุดโดยอาศัยสถานะความเป็นประธานอาเซียนในอีกสองปีข้างหน้าด้วย
จุดตาย การวางยุทธศาสตร์เศรษฐกิจโดยพึ่งพา วาระประธานอาเซียน ที่ต้องรออีกสองปีสะท้อนถึงความไร้ประสิทธิภาพในการกู้วิกฤตเร่งด่วน คำถาม ทำไมประชาชนต้องรอความหวังอีกสองปีจึงจะเห็นผลเป็นรูปธรรมและท่านมีหลักประกันอะไรว่าการปรับระบบราชการ นามธรรมนี้จะดึงดูดเม็ดเงินได้จริงไม่ใช่แค่การสร้างภาพลักษณ์ทางการทูตที่กินไม่ได้
ไม่ได้บอกเริ่มตอนเป็นประธานอาเซียนนะ
อ่า
ผมพูดเป็นประเด็นสุดท้ายเพื่อจะบอกว่าทำอย่างอื่นก่อนและตอนเป็นประธานอาเซียนเนี่ย
อ่า
จะสามารถทำเรื่องนี้ได้ดีขึ้น
อ่า
น้องเจมินายจะลองกลับมาใหม่ไหม
อ่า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 ลองใหม่ไหมลองใหม่ไหมได้นะฮะได้นะฮะเดี๋ยวให้ทีมงานคุยกับเจมินายแป๊บนึงนะฮะ
อ่าไม่เป็นไรอ่ะผมผมสามนาทีไปก่อนก็ได้อ่า
<laughs> ได้ไหมฮะได้ไหมฮะคือเอางี้ผมสรุปจากที่เจมินายตอบกลับมาเจมินายเนี่ยไปจับประเด็นท่อนท้ายของคุณอภิสิทธิ์
ครับ ครับ
เจมินายไปเข้าใจว่าอ๋อเดี๋ยวต้องรออีกสักสองปีที่เป็นประธานอาเซียน
อ่าซึ่งผมไม่ได้พูดเลยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมตอบเลยก็ได้
อ่ะโอเคเดี๋ยวให้คุณอภิสิทธิ์ตอบเลยนะอ่ะพร้อมแล้วนะฮะถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ครับ คือไม่ว่าเราจะพูดอะไรก็ตามเนี่ยข้อเท็จจริงของประเทศไทยก็คือเศรษฐกิจไทยเป็นเศรษฐกิจที่เปิดมาก
ครับ
เปิดมากเพราะว่ามูลค่าการค้าระหว่างประเทศส่งออกบวกนำเข้าเราเนี่ยใหญ่กว่า จี ดี พี เราอีก
อืม
นะครับและที่ในอดีตที่ผ่านมาที่เศรษฐกิจไทยเติบโตได้เหมือนในอดีตเนี่ยเพราะมีการลงทุนต่างประเทศเข้ามาทุกวันนี้เราบ่นว่าเอ๊ะเวียดนามประเทศนั้นประเทศนี้แซงเราไปเนี่ยมาจากไหนล่ะครับมาจากที่เขาสามารถดึงดูดการลงทุนระหว่างประเทศเข้าไปได้ถามว่าการทำการทูตหรือเศรษฐกิจระหว่างประเทศเชิงรุกเนี่ยเริ่มต้นจากอะไรสร้างความเชื่อมั่นประเด็นเรื่องการปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันเรื่องความสุจริตซึ่งผมผมบอกว่าเป็นจุดตั้งต้นเนี่ยจะเป็นจุดที่สร้างความเชื่อมั่นก่อนเพราะถ้าภาพลักษณ์เราเป็นเรื่องของทุนเทานะครับคนไม่ได้มองว่าเราจะเป็นศูนย์กลางอะไรนอกจากเป็นทางผ่านของการฟอกเงิน
ครับ
นะครับและก็มีนักลงทุนที่เขาบ่นมาตลอดว่าเขาเสียเบี้ยบ้ายรายทางเรื่องของสินบนเรื่องอะไรก็ตามนะครับประการที่สองเนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราจะพึ่งการลงทุนจากต่างประเทศเนี่ยเครื่องมือของเราที่มีอยู่เนี่ยมันค่อนข้างไม่สอดคล้องกับความเป็นจริงวันนี้เนี่ยธุรกิจสมัยใหม่สาขาใหม่ๆที่จะเข้ามาเนี่ยเงื่อนไขเขาไม่ใช่เรื่องว่ายกเว้นภาษีแค่แปดปีหรือถือครองที่ดินเท่านั้นเท่านี้ปี
ครับ
นะครับมันมีเรื่องอื่นที่เข้ามาเรื่องเรื่องน้ำเรื่องพลังงานสะอาดเรื่องอะไรต่างๆนะครับที่สำคัญครับเราไม่อยากจะวัด ผลประโยชน์ที่เกิดขึ้นจากการลงทุนว่าเขาจะเอาตัวเลขเข้ามาเท่าไหร่ เพราะในความเป็นจริงก็คือถ้าเขามาใช้ทรัพยากรเราเนี่ยเขาต้องคืนให้เราด้วย
ครับ
ดังนั้นเนี่ยเงื่อนไขยกตัวอย่างเช่น ถ้าเราจะสร้างเครื่องจักรทางเศรษฐกิจเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นยานยนต์ไม่ว่าจะเป็น เรื่องของ wellness หรืออะไรก็ตามเนี่ยใครมาลงทุนเนี่ยเราจะต้องมีเงื่อนไขในการสร้างมูลค่าในประเทศ
อืม
เชื่อมโยงกับ เอส เอ็ม อี ของเราเพื่อสร้างรายได้ ตรงนี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่เราขาดเครื่องมือนี้ไปเพราะเราพึ่งหน่วยงาน
ครับ
บี โอ ไอ หน่วยงานเดียว ซึ่งมีกฎหมายคุมอยู่หลักเกณฑ์คุมอยู่ว่าเป็นอย่างไรนะครับในแง่การค้าระหว่างประเทศเช่นเดียวกันครับ เราเป็นประเทศที่ยังมีข้อตกลงการค้าเสรีเนี่ยค่อนข้างน้อย ที่ผ่านมาปัญหาที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราปล่อยให้ประเด็นที่ถูกนำมาเจรจาเนี่ยไปเป็นเรื่องของแต่ละกระทรวงนะครับ ซึ่งแต่ละกระทรวงก็จะเห็นไม่ตรงกันนะครับ เช่น พาณิชย์เห็นอย่างเกษตรเห็นอีกอย่าง พาณิชย์เห็นอย่างกระทรวงคลังในเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง
ครับ
อาจจะเห็นอีกอย่าง
อืม
การที่เราจะจัดระบบใหม่เนี่ยเพื่อให้เกิดความเป็นเอกภาพนะครับและให้หน่วยงานมาทำงานด้วยกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะครับที่สำคัญพอเราเป็นประธานอาเซียน มันมีประเด็นที่เราจะเริ่มไปพูดคุยว่าเราไม่ต้องมาแข่งขันแย่งกันนะ
ครับ
เราสามารถเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานในอาเซียนได้
อืม
เราสามารถที่จะไปรวมตัวกันแล้วก็ต่อรองกับบริษัทใหญ่ ๆ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยมาล่อว่าคุณอย่างนี้สิเพราะเวียดนามอย่างนั้นเพราะอินโดอย่างนี้
ครับ อืม
มาผนึกกำลังกัน ทั้งหมดนี้ทำได้และผมเคยทำมาแล้วในช่วงที่เป็นนายกรัฐมนตรี
อา